สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพนอยู่ที่อำเภอโทมิซาโตะค่ะ อยู่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เป็นงานมาสึริโทมิซาโตะเราค่ะ แล้วก็เป็นงานช่วย อสม. ด้วยล่ะค่ะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ มีคนญี่ปุ่นอยากหัดเขียนชื่อเป็นภาษาไทยค่ะ เราก็มาแนะนำนะคะ ใครอยากเข้ามาเรียนรู้ จะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ เราก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ที่อยากเขียนภาษาไทยชื่อตัวเองได้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการเขียนภาษาไทยค่ะ มีคนสนใจเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นที่น่ายินดีและพอใจมากเลยค่ะ ที่คนญี่ปุ่นเขียนชื่อภาษาไทยตัวเองได้แล้วก็แฮปปี้ดีใจค่ะ แล้วพอเขียนเสร็จแล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะ เป็นที่น่ายินดีมากๆ เลยค่ะ วันนี้เรากับเพื่อนคนไทยก็มาช่วยกัน แล้วก็มีคุณครูที่เคยสอนภาษาญี่ปุ่นเราฟรีด้วยนะคะ ไม่ได้คิดตังค์ เป็นงาน อสม. ค่ะ คือมาสอนแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนภาษากันนะคะ งานจะมีทุกปีจ้ะเพื่อนๆ
今タイ語教えてです。日本方とタイ方です。สวัสดีค่ะ こういうね、こういう勉強。
名刺。
こういう名前ひらがな書いて、上のタイに字に教えてですよ。楽しいですよ。
あ、そう。またこれ同じ。丸い手で。
そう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 。
あれ、これ今、よかったさあ、
これ。
さあ、そう。そう、あとสระอะ これ丸い丸い。
同じ、同じ丸いステップ。丸い
大丈夫。
そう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 。
はい、ありがとうございます。พี่บอกเขาพอแล้ว。